อยู่กับคลิปสองนะครับ ที่รีวิว mod เอ้ย ที่รีวิวผลนี่ค้างไว้ ท่านี้นะครับปึ๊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 บจะเห็นว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆไอ้บล็อกนี้ทั้งหมดคือลาวานะครับ อืม เป็นเอ่ออะไรที่ก็ใช้ได้อยู่นะ อ่าอันนี้ก็อะไรเนี่ย ไว้เอา อ๋อ น่าจะเป็นของสโมเกอร์ อะไรนิกุเหรอ นิกุติกุโนโอ้โหนิกุนิกุนี่ผลโหดมากโย อุซาช็อก ปีดอันนี้น่าจะเป็นที่ ทำไม อุซาช็อก โฮชิปทูอินฟอร์เมชันอีกแล้ว เปี้ยงเปี้ยง บ้างเบี้ยงเอื้อ บุ้งบิ้ง อะไรไม่รู้ ต่อถึงไหนนะถึงนิกุนิกุแล้วก็โนโนะโนโนะ โนโนะบีมบิว ท่าอะไรนั่นเนี่ยโนโนะบีม ออฟอ่านมั่วแล้วตอนนี้เอาลูมเชดลูม เมสเมสคืออะไรไม่รู้ครับแต่เคาน์เตอร์ช็อคนี่ รูมนี่ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่าไม่มีอะไรที่สามารถทำลายรูมได้จริงๆนอกจากจะปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บอ่าแล้วค่อยออกได้ครับอย่างนี้นี่ ได้แน่นอน ไม่มีอะไรทำลายรูมได้จริงๆอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้ผลถึงแล้วนะถึงปุ๊บใช่ไหม ปั๊บ ผมจะเอานี่เอาของไอ้นั่นให้ ไอ้อะไรวะไอ้ไอ้แว่นอะจำจำไม่ได้เหมือนกัน นี่ครับดูท่ามันฟึบอ๋ออันอันนี้วาร์ปนี่วาร์ป ไม่เอาตูม แถมยังจะเกือบจะช้อนจะจะเออนั่นแหละทุยพูดพูดไม่ออก อ๋อตูมไม่มีอะไรทำได้ทำลายได้เลยจริงๆสำหรับรูมนี้ ก็ถือว่าหนึ่งหนึ่งใครหนึ่งหนึ่งกันรอนี่ก็ โชคร้ายไป ถ้าเมสนี่ไม่รู้ว่าคือท่าอะไรวะ อันนี้รู้แล้วรูมอะ ชวับ เมส โฮชิปทูอินฟอร์เมชันอีกแล้ว อันนี้ก็ได้ตัวอะไรไม่รู้อ่ะติดติด เมส จ้ะ เปี้ยงตุ้มตามไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเขาจะช็อก คือท่ามันแต่ละท่านี่มันใช้ยากนะครับ ใช้ยากหรือใช้ไม่เป็นนี่ก็ไม่รู้ครับ อ๋อถึงอุ๊บแล้วต่อไปก็นี่สินะ นี่ก็จะเป็นท่าวาร์ปปิ้วปั๊บ ก็จะเป็นยิงเลเซอร์รัวๆ ก็จะเป็น นี่ก็จะเป็นดาบนะครับ damage ก็สิบสองก็ถือว่าตีสองทีตาย แฟ้วตูม ถ้าใครเคยดูในฟิล์มแซดก็น่าจะรู้ท่ามันนะ Skating เฮ้ย อ๋อ ผลของไอ้สิงโตลามกนั่นเองนะครับ ที่แม่งจับนามิไป อันนี้ก็ ที่มันทำให้ไฟไหม้หรือเปล่า ในการ์ตูน นี่ก็ อ่า ผลนี้นี่ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะ ถึงจะเป็นหินแกนโลกนี่ก็ต้านผลนี้ไม่ได้ครับ ฟึบ แมว จริงๆผมตอนนั้นเล่นในโหมด เอิ่ม ที่มันเป็นหินดินสองชั้นแล้วก็แกนโลกอีกหนึ่งบล็อกอะ นี่แล้วเวลาบินจะมีเอฟเฟกต์เงี้ยแมว โอ้ยแหลกว่ะ แป๊บแป๊บ บาจัน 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 อ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่ามันใช้ไงครับ อืม ฟังฟังบ่นไป อะไรอะ เฮ้ย แปลงร่าง โอ้โห อ๋อ ไอ้นกที่อยู่อียิปต์นี่ว่า อ๋อ อันนี้ อันนี้ อันนี้เคยใช้ครับ จำได้ จำได้ อ้าว คุณคุณนั่นแน่นาย โจ๊ะ อ้าว โจ๊ะ อันนี้คือแปลงร่าง ฟื้อ พอแปลงร่างเสร็จก็ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวรอท่านี้โหลด โจ๊ะ ตาย ฟึบ อ่ะ ต่อ อาจจะมีเสียงทีวีหน่อยนะ บาจัน เอ้ย เหมือน <laughs> เมื่อกี้อ่านเป็นเฟสเฟ่ ไม่ใช่แล้วครับ โทษ โทษ ชึบ รู้สึกว่า เฮ้ย แรด แรด นี่มัน เออ ไม่ใช่แรด มันตัวอะไรสักอย่าง โธ่ อันนี้ก็เหมือนอันที่แล้วนะครับ อันนี้ไว้แปลงร่างกลับได้ วืบ แจ๊บ ก็แปลงร่างได้ แฟบ ตุ่ม <laughs> โอ้ย สติ๊กกี้คีย์ขึ้นเลยทีเดียว ไฟ อ่า แล้วก็ ดื่มนม นมมีประโยชน์ นี่ถึงนี่แล้วใช่ไหม อะไรอะ คุโรสุ ยามิยามิเหรอ ใช่เหรอ อ๋อ แบ็คโฮ เฮ้อเฮ้อ โห โหดนะเนี่ย ของโนดดำปะเนี่ย โอ้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยพี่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  พี่ โอ้โหคุณพี่ ท่านี้ไม่งโหดจริงๆว่ะ แบบขอดูนะปึ๊บ พอโดนดูดไปแล้วแบบ แทบจะขึ้นไม่ได้อะเอ้ย ขึ้น เออโหย อันตรายครับโคตรโคตรอันตราย ดักเนส เฮ้ย อ๋อ โหโคตรอันตราย จริงๆ ถ้าเล่น multiplayer ใครติดท่านี้นี่ถือว่าโชคร้ายมากๆอะ ไปที่อื่นดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งหลงตกอีกถอยออก เฮ้ย นั่นแน่เรือโจรสลัดเป็นที่รองชั้นดี อ่ะ ขอลองท่านะ เอ่อ ผมเป็นโจรสลัดนะ เอ่อ ครับ ผมเป็นโจรสลัดนะครับ นี่ อ่ะ อ๋อ เป็นคล้ายๆโล่ อันนี้ผมทดลองเล่นมันแล้วนะ ผมเป็นโจรสลัดนะครับ อ๋อผมเป็นโจรสลัดก็ไม่เชื่อ คงต้องเจอผลนี้สินะ ถึงจะเชื่อนะปึ๊บ เอาไปกิน อ้อ ถล่มเรือโจรสลัด เออ ผลนี้มันเป็นผลของไอ้แว่นนั่นเดียวะ ไอ้ผลร่วง สไปเดอร์ใช่ คืออะไรครับสไปเดอร์เนี่ยสไปเดอร์ขาว สปิริต สปาราโลอะไรอย่าง อ่านอ่านมั่วครับตอนนี้ โย โย ท่าแต่ละท่ามันใช้ไม่ค่อยได้เลย เมโล โอ้ ท่าเมโล เมโลดี้ อ้าวไม่ใช่ ผิด จุ๊บ จิบ จุบตูด แม่ตาย ผลเมโลเมโลของแฮงค็อก อ่ะรักซะ รักจนตายแล้วครับ นี่ผมจะจัดเต็มสิบนาทีให้เลยนะ อันนี้ไม่รู้ไม่รู้เอาไปแล้ว น่าจะประมาณสามคลิปกว่า เพราะตอนนี้ อันนี้ไม่รู้ เพราะตอนนี้มันคงไม่ไหวแล้วล่ะ อุ๊ย อะไรวะ ถ้า <laughs> มันเหมือนไดโนเสาร์แบบท้องแหวกตายก็ไม่รู้นะผมมองไง